ทานของคนดี นัยที่ สอง ภิกขุทั้งหลาย สัปปปุริสทานห้าประการนี้มีอยู่ ห้าประการเป็นอย่างไร คือ ย่อมให้ทานด้วยศรัทธา ย่อมให้ทานโดยเคารพ ย่อมให้ทานโดยกาลอันควร เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทาน ย่อมให้ทานไม่กระทบตนและไม่กระทบผู้อื่น ภิกขุทั้งหลาย สัปปบุรุษครั้นให้ทานด้วยศรัทธาแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และเป็นผู้มีรูปสวยงาม น่าดู น่าเลื่อมใส ประกอบด้วยผิวพรรณงามยิ่งนัก ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลาย สัปปบุรุษครั้นให้ทานโดยเคารพแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และเป็นผู้มีบุตร ภรรยา ทาส คนใช้หรือคนงาน เป็นผู้เชื่อฟัง เงี่ยโสตลงฟังคำสั่ง ตั้งใจใคร่รู้ ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลาย สัปปบุรุษครั้นให้ทานโดยกาลอันควรแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และย่อมเป็นผู้มีความต้องการที่เกิดขึ้นตามกาลบริบูรณ์ ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลาย สัปปบุรุษครั้นเป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และเป็นผู้มีจิตน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าสูงยิ่งขึ้น ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลาย สัปปบุรุษครั้นให้ทานไม่กระทบตนและผู้อื่นแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และย่อมเป็นผู้มีโภคทรัพย์ไม่มีภยันตรายมาแต่ที่ไหนๆ คือจากไฟ จากน้ำ จากพระราชา จากโจร จากคนไม่เป็นที่รัก หรือจากทายาท ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล สัปปปุริสทานห้าประการ ธรรมสามประการนี้ คือการให้ทานด้วยศรัทธา การให้ทานด้วยหิริ การให้ทานอันหาโทษมิได้ อันสัปปบุรุษดำเนินตามแล้ว บัณฑิตกล่าวว่า เป็นทางไปสู่สวรรค์ ชนทั้งหลายย่อมไปสู่เทวโลกด้วยทางนี้แล